ผีนางไม้ Poinciana Woman ที่เมือง Darwin หากคุณเคยเดินผ่านต้นไม้ดอกสีแดงเลือด ที่เรียกว่า Poinciana ในยามค่ำคืนของเมือง Darwin ประเทศออสเตรเลีย และคุณได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า มองขึ้นไป อย่ามอง อย่าเงยหน้า เพราะที่นั่นอาจมีเธอยืนอยู่ Poinciana Woman หญิงผู้ถูกลืม แต่ไม่เคยจากไป ต้น Poinciana ในตำนานตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณ East Point Reserve ของ Darwin เล่ากันว่าสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีหญิงสาวชาวเอเชียคนหนึ่ง ถูกกลุ่มชายขาวจับตัวไปในยามค่ำคืน เธอไม่ได้ทำผิดอะไร เธอเป็นเพียงหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินลำพัง แต่ในสมัยนั้น สีผิวคือคำพิพากษา ชายเหล่านั้นล่อลวงเธอเข้าไปในป่าริมชายฝั่ง ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางความมืด เธอถูกกระทำ ถูกทำร้าย และท้ายที่สุด พวกเขาแขวนคอเธอไว้กับกิ่งไม้ของต้น Poinciana ไม่มีใครถูกจับ ไม่มีใครพูดถึงเธออีกเลย เพียงแต่ทุกคืนในช่วงปลายปี จะมีคนเห็นหญิงชุดแดงยืนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มีนักเรียนหญิงสองคนขี่จักรยานผ่านจุดนั้นช่วงหัวค่ำ พวกเธอบอกว่าเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่เงียบๆใต้ต้นไม้ ดวงตาจ้องมาโดยไม่กระพริบ เมื่อพวกเธอปั่นจักรยานหนีไป เสียงจากลมแว่วมา ฉันยังอยู่ที่นี่ เด็กวัยรุ่นใน Darwin รู้จักวิธีเรียก Poinciana Woman ว่ากันว่าถ้าคุณไปที่ต้นไม้ในคืนเดือนมืด แล้วหมุนตัวสามรอบ พร้อมพูดว่า Poinciana Woman สามครั้ง เธอจะปรากฏตัว แต่ไม่มีใครเล่าว่าถ้าเธอมาจริงๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ชายวัย สี่สิบ ปีเล่าว่าเมื่อเขายังเป็นวัยรุ่น เพื่อนกลุ่มหนึ่งท้ากันไปเรียกวิญญาณเธอ เขาไม่กล้าเข้าร่วม แต่ยืนดูอยู่ไกลๆ หลังจากนั้นหนึ่งในเพื่อนหายไปสามวัน และเมื่อกลับมา เขานิ่งเงียบ ไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย เขาแค่พูดเบาๆว่า เธอมองลึกเข้าไปในตัวฉัน แล้วฉันก็ลืมตัวตนของตัวเองไปเลย โรแลนด์ ดาติง นักเขียนออสเตรเลียเชื่อว่า Poinciana Woman เป็นร่างสืบเนื่องมาจากตำนาน Pontianak ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หญิงสาวที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย กลายเป็นวิญญาณพยาบาท เธออาจไม่ได้จากมาเลเซียหรือสิงคโปร์ แต่เธออาจเป็นผู้อพยพจากสงคราม และวิญญาณของเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนใหม่นี้ ผู้คนยังเห็นหญิงชุดแดงอยู่จนถึงปัจจุบัน บางคืนเสียงกระซิบเบาๆ จะมาพร้อมสายลมเย็นในฤดูร้อน บางครั้งคุณจะรู้สึกว่า มีบางอย่างยืนอยู่ด้านหลัง ขณะคุณมองต้นไม้ แต่เมื่อคุณหันกลับไป จะไม่มีใคร จะมีเพียงกลิ่นดอกไม้สดแปลกๆลอยอยู่ในอากาศ หากคุณเจอเธอ จงอย่าพูด อย่าถาม และอย่าเรียกชื่อเธออีก เพราะทุกครั้งที่คุณเรียกเธอ เธอจะเข้าใกล้ เข้าใกล้ และเข้าใกล้ จนคุณอาจไม่สามารถแยกความกลัวออกจากเสียงหัวใจตัวเองได้อีกเลย อย่าลืม ตำนานไม่เคยตาย มันแค่รอคนเล่าคนใหม่ และคืนนี้ คุณอาจเป็นคนต่อไป